สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่นาของนานิดเหมือนเดิมนะคะ <laughs> มาอีกแล้ว มาเพื่อสิ่งนี้ เห็นไหมคะ เป็นอินทผลัมพวงสุดท้าย อันนี้พวงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขย่าพวงนี้กินกัน สาเหตุที่ต้องเขย่าเพราะว่ามันจะมีลูกที่มันสุกแล้วนะคะ แล้วซึ่งจะหวานมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ชมดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอินทผลัมพวงสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ว้าว น่ากินจังเลย เห็นไหมคะ มันจะมีลูกที่มันใกล้สุกแล้ว เห็นไหม เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย ลูกที่มันสุกแล้วนะคะ เนี่ย ถ้ามันออกสีอย่างเงี้ยก็คือมันจะสุกแล้วนะคะ มันจะมีความหวานมากๆเลยแบบนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ลูกที่มัน เนี่ยค่ะ จะมีความหวานมากๆเลยอย่างเงี้ย ที่มันสุก ใกล้จะสุกแล้ว ถ้าเราเขย่าเขย่ามันก็หล่นนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ แบบนี้คือมันจะหวานมากๆเลย ลูกแบบนี้มันจะหวาน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อื้อหือ หวาน เนี่ย ลูกแบบนี้นะคะ ทุกคนดู ลูกแบบนี้ เนี่ย ที่มันสุกแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะมีความหวานกว่าลูกที่ก้นมันยังไม่ดำแบบนี้ อันนี้คือมันสุก ใกล้สุก ถ้าเราเขย่าเขย่าแบบนี้มันก็จะมีลูกที่มันสุกมากๆหล่นลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ หวาน เนี่ย ตรงก้นมันเนี่ย คล้ายๆ คล้ายๆ อินทผลัมที่เรากินแห้งๆน่ะ หวาน บ้านเราเขาเรียกว่าหวานจนแฮดคอ <laughs> หวานจนแฮดคอ นี่นะคะ เดี๋ยวกินก่อน นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกจะเป็นดิบเนี่ย มันจะเป็นแบบสีน้ำตาลตรงก้นมันแบบนี้ คือมันทยอยสุกนะคะ อันนี้คือมันสุกละ กินอีกก่อน อื้อหือ หวานมาก ดูฝั่งนี้นะคะ ว่ามันมีลูกสุกไหม นี่ อันนี้สุก อันนี้สุก นี่อ่ะ นี่สุกก็จะเป็นสีนี้นะคะ
อันนี้กินได้ไหม
ไหน ยัง อันนี้ เดี๋ยวเอาให้
แต่ไม่เอาช้ำๆ
อ่ะ นี่ นี่ เอานี่ นี่นะคะจะเป็นลูกที่มันสุกแล้วนะคะ เห็นไหมมันจะมีสีน้ำตาลขึ้นบริเวณก้นก่อน สังเกตสีน้ำตาลมันจะขึ้นตรงก้นก่อนนะคะ แบบนี้สุกแล้วมีความหวานมาก หวานจนแฮดคอ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเก็บตัวที่มัน สุกๆนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเก็บตัวที่มันสุกๆเนาะลูกนี้ก็สุกแล้วนะคะ นี่มันมีจุดขึ้น นิดนึงนะคะ มันไม่ได้ฉีดยานะคะ มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหม แต่มันปลอดสารพิษแน่นอน อันนี้ก็สุกแล้วเห็นไหมคะ เก็บใส่กระเป๋าก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กับช่องมานาฟาร์มเกษตรก่อนเกษียณนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเราจะมากินอินทผลัมพวงนี้จนกว่ามันจะหมดนะคะ จะทยอยมากิน เดี๋ยวกินให้ดูอีกก่อน เฮ้ย กรอบจากการเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ มีหลายพวงมาก มากินอยู่ต้นเดียวๆนี่แหละ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย